ดูดวงชาวราศีพฤษภ ปีใหม่นี้เขาว่ากันว่าครับศัตรูจะแพ้พ่ายจริงหรือไม่ราศีนี้ เขาว่าเขาว่ากันว่าดวงชะตานี้ยิ่งใหญ่พร้อมที่จะไฟครับศัตรูจะแพ้พ่ายครับผมดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งวางแบบแผนประเพณีมองการไกล ครับผมเป็นคนมีอำนาจมีบุญกุศลวาสนา มีเทพเทวดาคอยคุ้มครองปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาท่านยิ่งใหญ่เกรียงไกร ดาบสองไขว้คิดพินิจไตร่ตรองครับผมแบบนี้ศัตรูแพ้พ่ายไหมครับ หมอซันว่าจะเหลือแล้ว ครับผมเพื่อนเก่าเข้ามาบอกเก่าเข้ารอบสิบครับเทวดาบนสวรรค์ชั้นฟ้าเพื่อนเก่าเข้ามาช่วยเหลือ เตรียมตัวเฮลั่นรับทรัพย์รวยโชคโอกาสทองจังหวะดีๆเข้ามาประเดประดัง ซ้ายสามดาบขวาสามดาบปราบศัตรูให้เหี้ยนเตียง ไม่มีสิทธิ์เลือกมากเท่าไหร่นะ เทพเทวดาฟ้าดินโดนบันดาลโดนจิตโดนใจให้ท่านฮึกเหิมมีเงินมีทองมีบารมีมีวาสนาปีใหม่นี้ ต่อแต่นี้ไป การพลิกเปลี่ยนแปรผันเกิดขึ้นในดวงชะตาดวงชะตานี้จะยิ่งใหญ่เกรียงไกร พร้อมที่จะไฟพร้อมที่จะต่อสู้พร้อมที่จะแข่งแย่งชิงดีศัตรูหมู่มารฟ้าผ่าลงกลางใจตูม ครับผมศัตรูหมู่มารแพ้พ่ายทะเลาะวิวาทเกิดขึ้นในดวงชะตาให้ท่านวางแบบแผนประเพณีมองการไกลถึงอนาคตถือรูปโลกไว้บนมือนะผมเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญ อย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตานี้ใช่ธรรมดาซิที่ไหน ให้ท่านเก็บเกี่ยวผลผลิตครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุขทำมาค้าขึ้นทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรือง ดวงชะตานี้จะพลิกเปลี่ยนแปรผัน ระบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาเมจิกเชี่ยวสายยานทวยเทพนำพาซึ่งความสำเร็จ ท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะรับทรัพย์จะเกิดความมั่นคงมั่งคั่งและร่ำรวย นะผมมีดตับ ปักตรงกลางใจ นะครับผมบอกได้เลยว่านะผมมันเจ็บ นะโดนใครบางคนหักหลังแต่ยังไงก็แล้วแต่ดวงชะตาท่านยิ่งใหญ่ขนาดนี้ท่านกลัวแล้วเปล่าล่ะ นะผมศัตรูหมู่มารแพ้พ่ายด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาดวงชะตาของท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินปีนี้จะรายได้สูงเป็นพิเศษ จะได้รับโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเข้ามาประเดประดังนะผมจะได้ บุญกุศลวาสนาในเกณฑ์ชะตาการต่อสู้ยื้อแย่งท่านจะตกตำแหน่งบุญ เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะรับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมาย จังหวะดีๆเข้ามาไม่หยุดหย่อน นะครับผมปัญหาต่างๆที่ใครบางคนที่เข้ามารุมเร้ามันทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดรู้สึกตกต่ำรู้สึกจำแย่ เจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานการพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดอย่างตั้งมั่น จัดหนักจัดเต็มการส่งมอบเหรียญทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเข้ามาไม่หยุดหย่อนมันถึงเวลาแล้วใช่หรือไม่ ครับผมปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองท่านจะได้เห็นโอกาสใหม่ๆเข้ามาในชะตาชีวิต เพราะฉะนั้นถ้าคนไม่ดีเข้ามาทำไงครับวิ่งหนีสิครับอย่าไปอยู่กับเขาไม่เอา ครับผมให้เขาเหรอแน่ใจเหรอจะจะเปลี่ยนเขาเป็นคนดีเหรอมันเปลี่ยนยากนะ การเปลี่ยนตัวเองง่ายกว่านะครับ นะครับเปลี่ยนคนอื่นนี่เปลี่ยนยากมากๆนะเพราะฉะนั้นเราไม่เปลี่ยนใคร แล้วมันเปลี่ยนยาก แล้วผมเปลี่ยนตัวเองดีกว่า นะครับผมน่าใดจะดูดวงหมอซันทักไลน์มาซันนี่สี่สองแปดเก้าหนึ่งคำถามสองร้อยบาทเท่านั้นครับส่งคลิปให้นะครับขอให้ท่านจำชื่อราบรื่นเป็นไปได้ด้วยท้ายคลิปรับฟังดวงชะตาต่อกันยาวๆครับถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker ให้ติปให้ค่าครูหมอซันได้ทุกอย่างมีครูครับครับขอให้ท่านจำชื่อนะครับสวัสดีครับ
ดวงชะตาราศีพฤษภประจำเดือนนี้ เดือนนี้สำหรับชาวราศีพฤษภเปรียบเสมือนการเดินทางขึ้นเขา ที่ต้องใช้ทั้งความอดทนและความมุ่งมั่น ท้องฟ้าบอกเล่าเรื่องราวของการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นในหลายมิติของชีวิต โดยเฉพาะในด้านการงานที่จะมีโอกาสใหม่ๆ เข้ามาเคาะประตู แต่ก็ต้องแลกมาด้วยความท้าทายที่ไม่ใช่เรื่องง่าย พลังงานโดยรวมของเดือนนี้ เน้นไปที่การสร้างรากฐานที่แข็งแกร่ง ทั้งในเรื่องของอาชีพการงาน การเงิน และความสัมพันธ์ระหว่างบุคคล ด้านการงาน บททดสอบแห่งความสามารถและความอดทน เดือนนี้ด้านการงานของชาวพฤษภจะเต็มไปด้วยความเคลื่อนไหวที่หนักหน่วง ช่วงแรกของเดือน คุณอาจรู้สึกเหมือนกำลังแบกภาระหนักๆไว้บนบ่า งานที่เคยทำได้อย่างคล่องแคล่ว กลับกลายเป็นเรื่องที่ซับซ้อนขึ้น ความรับผิดชอบที่เพิ่มขึ้นทำให้ต้องปรับตัวและเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ อยู่ตลอดเวลา สำหรับพนักงานออฟฟิศ คุณอาจถูกมอบหมายให้รับผิดชอบโปรเจกต์สำคัญ ที่ต้องประสานงานกับหลายแผนก หรือต้องนำเสนองานต่อหน้าผู้บริหารระดับสูง ซึ่งเป็นโอกาสดีในการแสดงศักยภาพ แต่ก็มาพร้อมกับแรงกดดันสูง ตัวอย่างเช่น หากคุณทำงานในแผนกการตลาด อาจได้รับมอบหมายให้วางแผนแคมเปญใหญ่สำหรับผลิตภัณฑ์ใหม่ที่บริษัทเตรียมเปิดตัว คุณต้องศึกษาตลาด วิเคราะห์คู่แข่ง กำหนดสัตยุทธ์และจัดทำงบประมาณให้ครบถ้วน ในขณะเดียวกันก็ยังต้องดูแลงานประจำที่มีอยู่แล้ว การบริหารเวลาจึงเป็นเรื่องสำคัญที่สุดในช่วงนี้ คุณจำเป็นต้องจัดลำดับความสำคัญของงานอย่างชาญฉลาด แยกแยะว่าอะไรเร่งด่วนจริง อะไรที่สามารถเลื่อนได้ สำหรับผู้ประกอบกิจการส่วนตัว เดือนนี้เป็นช่วงที่ต้องตัดสินใจสำคัญสำคัญเกี่ยวกับทิศทางของกิจการ อาจมีโอกาสขยายธุรกิจ เพิ่มสาขา หรือพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ แต่ก็ต้องชั่งน้ำหนักให้ดีว่าความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นนั้นคุ้มค่าหรือไม่ อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจด้วยอารมณ์หรือความกระตือรือร้นเพียงอย่างเดียว ควรรวบรวมข้อมูลให้ครบถ้วน ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ และคำนวณความเป็นไปได้ทางการเงินอย่างละเอียด ประเด็นที่ต้องระวังในเดือนนี้ คือความขัดแย้งที่อาจเกิดขึ้นในที่ทำงาน โดยเฉพาะกับเพื่อนร่วมงาน หรือผู้บังคับบัญชาที่มีมุมมองแตกต่างจากคุณ ชาวพฤษภมักยึดมั่นในหลักการและความเชื่อของตนเอง ซึ่งเป็นจุดแข็ง แต่ในบางครั้ง ความดื้อรั้นนี้อาจกลายเป็นอุปสรรคต่อการทำงานร่วมกัน ลองฝึกเปิดใจรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นบ้าง แม้จะไม่เห็นด้วยทั้งหมด แต่การประนีประนอมและหาจุดร่วมกันได้ จะทำให้งานดำเนินไปได้อย่างราบรื่นมากขึ้น อย่างไรก็ตาม ในช่วงปลายเดือน สถานการณ์จะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ ความพยายามและความทุ่มเทที่คุณทำมาตลอดจะเริ่มเห็นผล ผลงานที่ออกมาอาจได้รับการชื่นชมจากหัวหน้างาน หรือลูกค้าทำให้ชื่อเสียงและความน่าเชื่อถือของคุณเพิ่มสูงขึ้น บางคนอาจได้รับข้อเสนองานใหม่ที่น่าสนใจ หรือได้รับการเลื่อนตำแหน่งที่รอคอยมานาน สิ่งสำคัญคือต้องอดทน และไม่ยอมแพ้ในช่วงที่ยากลำบาก เพราะความสำเร็จกำลังรออยู่ข้างหน้า ด้านการเงิน การบริหารจัดการที่ต้องใช้สติและวินัย สถานการณ์การเงินในเดือนนี้สำหรับชาวราศีพฤษภเป็นเรื่องที่ต้องให้ความสำคัญเป็นพิเศษ รายได้โดยรวมอาจไม่ได้เพิ่มขึ้นมากนัก แต่ค่าใช้จ่ายต่างหากที่มีแนวโน้มสูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด อาจมีค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น เช่น รถเสีย บ้านมีอุปกรณ์ชำรุด หรือสมาชิกในครอบครัวป่วยต้องเข้าโรงพยาบาล การมีเงินสำรองไว้ใช้ในยามฉุกเฉินจึงเป็นสิ่งสำคัญมาก หากยังไม่มี ควรเริ่มสร้างกองทุนฉุกเฉินทันที แม้จะเป็นเพียงเดือนละไม่กี่พันบาทก็ตาม การจับจ่ายใช้สอยในเดือนนี้ต้องใช้สติและวินัยสูง อย่าปล่อยให้ความต้องการชั่วขณะครอบงำการตัดสินใจ โดยเฉพาะการซื้อของที่ราคาแพง โดยไม่ได้คิดให้รอบคอบ ตัวอย่างเช่น คุณอาจเห็นสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดที่มีฟีเจอร์น่าสนใจมากมาย แต่ถ้าเครื่องที่ใช้อยู่ยังทำงานได้ดี การซื้อเครื่องใหม่อาจไม่ใช่ความจำเป็นเร่งด่วน เงินจำนวนนั้นอาจนำไปใช้ในทางที่มีประโยชน์มากกว่า เช่น ชำระหนี้ หรือเก็บออมเพื่ออนาคต สำหรับการลงทุน เดือนนี้ไม่ใช่ช่วงเวลาที่เหมาะสมในการเสี่ยงทำกำไรระยะสั้น การลงทุนในหุ้นที่มีความผันผวนสูง หรือเข้าร่วมโครงการลงทุนที่มีผลตอบแทนสูงผิดปกติ ควรหลีกเลี่ยงไปก่อน ให้ความสำคัญกับการรักษาเงินต้น และสร้างผลตอบแทนที่มั่นคงแทน เช่น เงินฝากประจำ พันธบัตรรัฐบาล หรือกองทุนรวมที่มีความเสี่ยงต่ำถึงปานกลาง หากจำเป็นต้องลงทุน ควรกระจายความเสี่ยง และลงทุนเฉพาะเงินส่วนที่เสียไปแล้วไม่กระทบต่อการดำรงชีวิต อีกประเด็นหนึ่งที่ชาวพฤษภต้องระวังคือ เรื่องของการให้คนอื่นยืมเงิน ในเดือนนี้อาจมีเพื่อนหรือญาติมาขอยืมเงินด้วยเหตุผลต่างๆ ก่อนตัดสินใจต้องพิจารณาอย่างรอบคอบ ว่าตัวเองมีกำลังการเงินเพียงพอหรือไม่ และต้องมั่นใจว่าอีกฝ่ายมีความตั้งใจจริงในการคืนเงิน หากไม่แน่ใจ การปฏิเสธอย่างสุภาพจะดีกว่าการให้ยืมไปแล้วต้องมาเครียดกับการตามเงินคืนในภายหลัง ความสัมพันธ์ที่ดีไม่ควรวัดกันด้วยเงินทอง การปฏิเสธอย่างมีเหตุผล และเสนอความช่วยเหลือในรูปแบบอื่นที่ไม่เกี่ยวกับเงิน ก็เป็นทางเลือกที่ดี แนวโน้มด้านรายได้พิเศษในเดือนนี้ค่อนข้างมีโอกาส หากคุณมีทักษะหรือความสามารถพิเศษ เช่น การถ่ายภาพ การออกแบบกราฟิก การแปลภาษา หรือการสอนพิเศษ ลองหาช่องทางสร้างรายได้เสริมดู แม้จะไม่ได้เงินมากมายมหาศาล แต่ก็เป็นการเพิ่มสภาพคล่องทางการเงิน และสร้างความมั่นคงให้กับชีวิต บางคนอาจพบโอกาสในการขายของออนไลน์ ทำคอนเทนต์ หรือเป็นที่ปรึกษาอิสระในสาขาที่ตนถนัด ด้านความรัก การเรียนรู้และเติบโตไปพร้อมกัน สำหรับคนโสด ชาวราศีพฤษภที่ยังโสดอยู่ในเดือนนี้ จะพบว่าโอกาสในการพบปะคนใหม่ๆ มีอยู่ไม่น้อย โดยเฉพาะในช่วงกลางเดือนที่พลังงานด้านความรักเริ่มคึกคัก อาจพบเจอคนที่น่าสนใจในที่ทำงาน งานเลี้ยงสังสรรค์ หรือผ่านการแนะนำจากเพื่อนๆ คนที่เข้ามาในชีวิตในช่วงนี้ มักจะเป็นคนที่มีเสน่ห์แปลกใหม่ อาจไม่ใช่แบบที่คุณเคยชอบมาก่อน แต่กลับดึงดูดใจด้วยบุคลิกที่น่าค้นหา อย่างไรก็ตาม การสร้างความสัมพันธ์ในเดือนนี้ต้องใช้ความระมัดระวัง อย่ารีบร้อนตัดสินใจหรือเปิดใจมากเกินไปในช่วงแรก ให้เวลากับการทำความรู้จักอย่างจริงจัง สังเกตพฤติกรรม ฟังสิ่งที่อีกฝ่ายพูดอย่างตั้งใจ และดูว่าคำพูดกับการกระทำสอดคล้องกันหรือไม่ บางคนอาจดูดีและพูดจาไพเราะ แต่เมื่อเวลาผ่านไปกลับเผยให้เห็นอีกด้านที่ไม่น่าประทับใจ ความระมัดระวังในเดือนนี้จะช่วยป้องกันความผิดหวังในอนาคต สำหรับคนที่กำลังมีใครสักคนอยู่ในใจ แต่ยังไม่กล้าเปิดเผยความรู้สึก เดือนนี้อาจเป็นโอกาสดีในการก้าวไปข้างหน้า แต่ต้องเลือกจังหวะให้เหมาะสม อย่าเพิ่งสารภาพรักในช่วงที่อีกฝ่ายกำลังมีเรื่องยุ่งหรือเครียดกับเรื่องอื่น ลองหาโอกาสพูดคุยกันในบรรยากาศที่ผ่อนคลาย เริ่มจากการแสดงความใส่ใจอย่างจริงใจ เป็นผู้ฟังที่ดี และค่อยๆทำให้อีกฝ่ายรู้สึกสบายใจเมื่ออยู่กับคุณ ความรักที่แท้จริงไม่จำเป็นต้องเร่งรีบ แต่ต้องสร้างบนพื้นฐานของความไว้วางใจและความเข้าใจซึ่งกันและกัน ช่วงท้ายเดือนเป็นเวลาที่เหมาะกับการเข้าสังคมและขยายวงสังคม การเข้าร่วมกิจกรรมกลุ่ม คลาสใหม่ๆ หรือชมรมที่สนใจ อาจนำไปสู่การพบปะคนที่ถูกคลื่นความถี่ นอกจากจะมีโอกาสเจอคนพิเศษแล้ว ยังได้เรียนรู้สิ่งใหม่และพัฒนาตัวเองไปในตัวด้วย สำหรับคนที่มีคู่แล้ว ชาวพฤษภที่มีคู่แล้วในเดือนนี้ จะพบว่าเป็นช่วงทดสอบความเข้าใจและความอดทนของทั้งสองคน งานและความรับผิดชอบที่เพิ่มขึ้น อาจทำให้มีเวลาให้กันน้อยลง อารมณ์เครียดจากปัญหาภายนอก อาจนำกลับมาที่บ้านโดยไม่ได้ตั้งใจทำให้เกิดความเข้าใจผิด หรือทะเลาะกันเรื่องเล็กน้อยบ่อยครั้ง สิ่งสำคัญคือต้องสื่อสารกันอย่างตรงไปตรงมาและอ่อนโยน อย่าปล่อยให้ปัญหาสะสมจนใหญ่โต การจัดการความคาดหวังในเดือนนี้เป็นเรื่องสำคัญในช่วงนี้ ตัวอย่างเช่น หากคุณกำลังยุ่งกับโปรเจกต์ใหญ่ที่ทำงาน ต้องบอกคู่ของคุณให้รู้ว่าช่วงนี้อาจต้องทำงานล่วงเวลาหรือเครียดกับงานมากกว่าปกติ เพื่อให้อีกฝ่ายเข้าใจและไม่รู้สึกว่าถูกทอดทิ้ง ในทางกลับกัน หากคู่ของคุณเป็นคนที่กำลังมีปัญหาอยู่ คุณก็ควรให้กำลังใจและแสดงความเข้าใจ ไม่ใช่เพิ่มแรงกดดันให้มากขึ้นด้วยการเรียกร้องความสนใจ คู่ที่อยู่ด้วยกันมานานอาจรู้สึกว่าความสัมพันธ์เริ่มซ้ำซากและน่าเบื่อ ลองหาวิธีสร้างความสดใหม่ให้กับความรัก ไม่จำเป็นต้องทำอะไรที่ยิ่งใหญ่หรือใช้เงินมาก แค่ทำอาหารมื้อพิเศษทานด้วยกัน ดูหนังที่ทั้งคุณชอบ หรือออกไปเดินเล่นในสวนสาธารณะในยามเย็น ช่วงเวลาเล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้ อาจทำให้รู้สึกใกล้ชิดกันมากขึ้น และเตือนให้นึกถึงเหตุผลที่คุณรักกัน สำหรับคู่ที่กำลังมีปัญหาใหญ่อยู่แล้วในเดือนนี้ อาจเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญ ทั้งในทางที่ดีขึ้นหรือแย่ลง หากทั้งสองยังรักกันและต้องการรักษาความสัมพันธ์ไว้ ต้องลงมือแก้ปัญหาอย่างจริงจัง ไม่ใช่หนีหรือทำเป็นไม่มีอะไร อาจต้องนั่งคุยกันอย่างตรงไปตรงมา ยอมรับข้อผิดพลาดของตัวเอง ฟังสิ่งที่อีกฝ่ายต้องการบอก และร่วมกันหาทางออกที่ทั้งสองพอใจได้ หากจำเป็น การปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านความสัมพันธ์ก็เป็นทางเลือกที่ดี อย่ามองว่าเป็นเรื่องน่าอับอาย แต่มองว่าเป็นการลงทุนเพื่ออนาคตที่ดีกว่าของทั้งสองคน สรุป เดือนนี้สำหรับชาวราศีพฤษภคือช่วงเวลาแห่งการเรียนรู้และการเติบโต แม้จะมีอุปสรรคมากมาย แต่ทุกอุปสรรคล้วนเป็นโอกาสในการพัฒนาตนเอง ทั้งในด้านการงาน การเงิน และความรัก ความอดทน ความมุ่งมั่น และความรอบคอบที่เป็นจุดเด่นของชาวพฤษภจะเป็นกุญแจสำคัญที่นำพาไปสู่ความสำเร็จ จงเชื่อมั่นในตัวเองและก้าวเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นคง เพราะสิ่งดีๆกำลังรออยู่ข้างหน้า
ดวงชะตาราศีพฤษภประจำเดือนนี้ สำหรับชาวราศีพฤษภในเดือนนี้ พลังงานแห่งการเปลี่ยนแปลงกำลังหมุนเวียนเข้ามาอย่างช้าๆ แต่แน่นอน เหมือนกับน้ำที่ค่อยๆ กัดเซาะหิน ไม่รุนแรง แต่สร้างผลลัพธ์ที่ยั่งยืน คุณจะรู้สึกได้ถึงแรงผลักดันที่มาจากภายในตัวเอง เป็นช่วงเวลาที่ต้องใช้ความอดทนและความมั่นคง ซึ่งเป็นจุดแข็งโดยธรรมชาติของคุณ แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องเปิดใจรับสิ่งใหม่ที่กำลังจะเข้ามา ด้านการงานและอาชีพ เดือนนี้ถือเป็นช่วงเวลาแห่งการพิสูจน์ตัวเองในเส้นทางอาชีพสำหรับชาวราศีพฤษภ คุณจะพบว่าความสามารถในการทำงานอย่างมีระบบระเบียบ และความภาคเพียรของคุณกำลังถูกจับตามองจากคนรอบข้าง โดยเฉพาะผู้บังคับบัญชาหรือหุ้นส่วนทางธุรกิจที่อาจมองไม่เห็นคุณค่าของคุณมาก่อน ลองนึกภาพคุณเป็นพนักงานฝ่ายการตลาดที่ทำงานในบริษัทมา สาม ปี คุณเคยเสนอไอเดียหลายครั้ง แต่ไม่ค่อยได้รับการตอบรับ แต่เดือนนี้เมื่อคุณนำเสนอโปรเจกต์เกี่ยวกับการใช้โซเชียลมีเดียรูปแบบใหม่ ผู้บริหารกลับให้ความสนใจอย่างจริงจัง เพราะคุณได้ทำการบ้านมาอย่างละเอียด มีข้อมูลสนับสนุนที่ชัดเจน และนำเสนอด้วยความมั่นใจที่มากขึ้น นี่คือช่วงเวลาที่ความพยายามสะสมของคุณ เริ่มเปลี่ยนเป็นผลลัพธ์ที่จับต้องได้ สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัว เดือนนี้เหมาะกับการขยายฐานลูกค้า หรือพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ แต่ต้องทำอย่างค่อยเป็นค่อยไป อย่าเพิ่งรีบลงทุนก้อนใหญ่ เริ่มจากการทดสอบตลาดในวงเล็กก่อน เช่น หากคุณเปิดร้านกาแฟและคิดจะเพิ่มเมนูเบเกอรี่ ให้ลองทำขายในปริมาณจำกัดก่อน เพื่อดูว่าลูกค้าตอบรับอย่างไร อย่าสั่งอุปกรณ์หรือวัตถุดิบจำนวนมาก จนกว่าจะมั่นใจว่าสินค้าใหม่นี้ขายได้จริง อย่างไรก็ตาม จะมีช่วงกลางเดือนที่คุณอาจรู้สึกถูกกดดันจากปริมาณงานที่เพิ่มขึ้น หรือความคาดหวังจากผู้อื่นที่สูงขึ้น คุณอาจต้องทำงานล่วงเวลา หรือรับผิดชอบหลายโปรเจกต์พร้อมกัน สิ่งสำคัญคือ ต้องรู้จักจัดลำดับความสำคัญ และไม่กลัวที่จะขอความช่วยเหลือเมื่อจำเป็น อย่าพยายามแบกรับทุกอย่างด้วยตัวเองจนเกินกำลัง สำหรับผู้ที่กำลังมองหางานใหม่ เดือนนี้โอกาสจะเริ่มเปิดขึ้น โดยเฉพาะในช่วงปลายเดือน คุณอาจได้รับการติดต่อจากบริษัทที่คุณเคยสมัครไปแต่นานไม่ได้ข่าว หรือมีคนรู้จักแนะนำตำแหน่งงานที่เหมาะกับคุณ อย่าเพิ่งปฏิเสธโอกาสใด ๆ เพราะบางทีสิ่งที่ดูไม่น่าสนใจในตอนแรก อาจพลิกกลับมาเป็นจุดเริ่มต้นของเส้นทางใหม่ที่ยอดเยี่ยมก็ได้ ด้านการเงินและทรัพย์สิน การเงินของชาวราศีพฤษภในเดือนนี้มีเสถียรภาพ โดยรวมรายได้ประจำยังคงมาต่อเนื่อง แต่คุณจะต้องระวังเรื่องค่าใช้จ่ายที่แอบซ่อนตัวเข้ามา โดยเฉพาะค่าใช้จ่ายเล็กๆ น้อยๆ ที่เมื่อรวมกันแล้ว กลายเป็นจำนวนที่ไม่น้อยเลย ตัวอย่างเช่น คุณอาจพบว่าตัวเองสั่งอาหาร เดลิเวอรี่ บ่อยขึ้น เพราะงานยุ่ง หรือซื้อกาแฟร้านทุกเช้า แทนที่จะชงเอง สิ่งเหล่านี้ดูเล็กน้อย แต่เมื่อคำนวณดูอาจเป็นเงินหลายพันบาทต่อเดือน ไม่ใช่ว่าคุณต้องงดทุกอย่างจนชีวิตไม่มีความสุข แต่ควรตระหนักรู้และจัดสรรอย่างมีสติมากขึ้น อาจกำหนดงบประมาณสำหรับความสบายใจเหล่านี้ไว้อย่างชัดเจน เช่น สามพัน บาทต่อเดือนสำหรับอาหารนอกบ้าน เมื่อถึงลิมิตก็หยุด ช่วงนี้เหมาะกับการทบทวนรายจ่ายประจำต่างๆ เช่น แพ็กเกจโทรศัพท์ บริการสตรีมมิ่งที่บางทีคุณไม่ได้ใช้แล้ว หรือสมาชิกฟิตเนสที่คุณไม่ได้ไปมาหลายเดือน การตัดรายจ่ายไม่จำเป็นเหล่านี้ อาจทำให้คุณประหยัดได้หลายพันบาทต่อเดือน โดยไม่รู้สึกเสียสละอะไรมากนัก สำหรับเรื่องการลงทุน เดือนนี้ไม่เหมาะกับการเสี่ยงสูง ถ้าคุณมีเงินออมอยู่และคิดจะลงทุน ควรเลือกช่องทางที่มั่นคงและให้ผลตอบแทนระยะยาว เช่น กองทุนรวมแบบสมดุล พันธบัตรรัฐบาล หรือการฝากประจำ ไม่ใช่หุ้นเก็งกำไร หรือสกุลเงินดิจิทัลที่มีความผันผวนสูง ความอดทนในการเติบโตของเงินออมคือจุดแข็งของคุณ เหมือนกับการปลูกต้นไม้ที่รดน้ำดูแลสม่ำเสมอ จนกลายเป็นต้นใหญ่ที่ให้ร่มเงา อาจมีโอกาสได้รับเงินก้อนพิเศษจากโบนัส ค่าคอมมิชชั่น หรือการคืนภาษีในช่วงปลายเดือน เมื่อได้เงินพิเศษนี้มา อย่าใช้ไปหมดทันที ลองจัดสรรอย่างฉลาด เช่น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เก็บออม สามสิบเปอร์เซ็นต์ใช้หนี้หรือลงทุน และ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ใช้เป็นรางวัลให้ตัวเอง การมีวินัยทางการเงินแบบนี้จะสร้างความมั่นคงให้กับคุณในระยะยาว สำหรับผู้ที่มีหนี้สิน เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการวางแผนชำระหนี้อย่างเป็นระบบ ลองจดรายการหนี้ทั้งหมดพร้อมอัตราดอกเบี้ย แล้วเริ่มจากการชำระหนี้ที่มีดอกเบี้ยสูงสุดก่อน หรือใช้วิธี snowball ที่เริ่มจากหนี้ก้อนเล็กสุด เพื่อสร้างแรงจูงใจ ทุกก้าวเล็กๆ ที่คุณก้าวไปข้างหน้า คือความสำเร็จที่ควรภูมิใจ ด้านความรักและความสัมพันธ์สำหรับชาวราศีพฤษภที่โสด เดือนนี้บรรยากาศแห่งความรักค่อนข้างเงียบสงบ ไม่ได้มีความโรแมนติกแบบฟ้าแลบฟ้าแลบ แต่กลับเป็นช่วงเวลาที่เหมาะกับการพัฒนาความสัมพันธ์แบบค่อยเป็นค่อยไป กับคนที่คุณรู้จักอยู่แล้ว อาจเป็นเพื่อนร่วมงาน เพื่อนเก่า หรือคนที่คุยกันอยู่ในแอปหาคู่ แต่ยังไม่ได้พัฒนาต่อ ลองนึกภาพคุณมีเพื่อนร่วมงานที่นั่งโต๊ะใกล้กัน คุยกันสบายๆเรื่องงาน เรื่อยมา สองถึงสาม เดือนแล้ว เดือนนี้เมื่อมีโอกาสไปทานข้าวเที่ยงด้วยกัน คุณอาจเริ่มสังเกตเห็นด้านอื่นของเขาที่ไม่เคยเห็น เช่น ความใส่ใจในรายละเอียด ความมีอารมณ์ขัน หรือมุมมองต่อชีวิตที่ตรงกับคุณ ความรู้สึกดีๆ เหล่านี้อาจค่อยๆ งอกงามขึ้นเป็นความรักที่แท้จริงได้ หากคุณเปิดใจและให้โอกาสมัน สิ่งสำคัญคือคุณต้องแสดงความสนใจออกมาให้ชัดเจนกว่าเดิม ชาวราศีพฤษภมักจะค่อนข้างระมัดระวัง และไม่ค่อยกล้าแสดงออก กลัวจะถูกปฏิเสธ หรือทำให้ความสัมพันธ์แบบเดิมเสียไป แต่บางทีการก้าวออกไปเล็กน้อยก็อาจเปิดประตูสู่สิ่งสวยงามได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นการสารภาพรักแบบเอิกกระเริก แค่เชิญไปกินข้าวสองต่อสอง ชวนไปดูหนัง หรือส่งข้อความถามไถ่บ้างนอกเรื่องงาน ก็เพียงพอที่จะให้อีกฝ่ายรู้ว่า คุณมองเขาในมุมพิเศษขึ้นแล้วสำหรับผู้ที่มีคู่แล้ว เดือนนี้ความสัมพันธ์จะเข้าสู่ช่วงที่ต้องการความมั่นคงและความเข้าใจกันมากขึ้น คุณกับคู่ของคุณอาจกำลังเผชิญกับความท้าทายบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นความกดดันจากงานที่ส่งผลต่อเวลาที่มีให้กัน ความคิดเห็นไม่ตรงกันในเรื่องการเงิน หรือการวางแผนอนาคต หรือความรู้สึกที่เริ่มซ้ำๆซากๆมันไป สิ่งสำคัญคือการสื่อสารอย่างเปิดเผยและซื่อสัตย์ อย่าปล่อยให้ปัญหาเล็กๆ สะสมจนกลายเป็นก้อนใหญ่ เช่น ถ้าคุณรู้สึกไม่สบายใจที่คู่ของคุณใช้เวลากับเพื่อนมากจนเกินไปจนคุณรู้สึกถูกทอดทิ้ง อย่าเก็บงมไว้คนเดียวจนระเบิดออกมาเป็นการทะเลาะกันใหญ่ ลองเลือกช่วงเวลาที่เหมาะสม เมื่อทั้งสองคนผ่อนคลายและพร้อมคุยกัน แล้วบอกความรู้สึกของคุณด้วยน้ำเสียงที่สงบและไม่กล่าวโทษ เช่น เราสังเกตว่าช่วงนี้เธอไปเจอเพื่อนบ่อยจนเราไม่ค่อยได้ใช้เวลาด้วยกัน เรารู้สึกคิดถึงเธอนะ เราลองหาเวลาทำอะไรด้วยกันได้ไหม เดือนนี้เหมาะกับการสร้างความทรงจำใหม่ๆ ร่วมกัน ไม่จำเป็นต้องเป็นอะไรแพงหรูหรือวุ่นวาย แค่การปรุงอาหารด้วยกันที่บ้าน พร้อมจุดเทียนสร้างบรรยากาศ การไปเดินเล่นในสวนสาธารณะตอนเย็นๆ หรือการนั่งคุยกันอย่างจริงจัง โดยปิดโทรศัพท์ทิ้งไว้ข้างนอก กิจกรรมเรียบง่ายเหล่านี้อาจทำให้ทั้งสองคนรู้สึกใกล้ชิดกันมากขึ้น และระลึกได้ว่าทำไมถึงตกหลุมรักกันตั้งแต่แรก สำหรับคู่รักที่กำลังคิดจะก้าวต่อไปในความสัมพันธ์ เช่น หมั้น แต่งงาน หรือย้ายเข้าอยู่ด้วยกัน เดือนนี้เหมาะกับการคุยกันอย่างจริงจังเกี่ยวกับแผนและความคาดหวัง อย่ารีบตัดสินใจเพราะแรงกดดันจากภายนอก แต่ให้ทำเพราะทั้งสองคนพร้อมจริง ๆ มีการวางแผนการเงินร่วมกัน คุยกันเรื่องวิถีการใช้ชีวิตที่ทั้งสองคนต้องการ และรับฟังความคิดเห็นของกันและกันอย่างจริงใจ ความมั่นคงและความชัดเจนในความสัมพันธ์ จะเป็นรากฐานที่ทำให้ความรักของคุณเติบโตไปได้ไกลและยั่งยืน โดยสรุปแล้ว เดือนนี้สำหรับชาวราศีพฤษภเป็นช่วงเวลาแห่งการสร้างรากฐานที่มั่นคงในทุกด้านของชีวิต ทั้งการงานที่ความพยายามของคุณเริ่มส่งผล การเงินที่ต้องการวินัยและการวางแผนอย่างรอบคอบ และความรักที่ต้องการความอดทน ความเข้าใจ และความกล้าที่จะเปิดใจ จงเชื่อมั่นในตัวเองและเดินหน้าต่อไปอย่างมั่นคง ผลลัพธ์ที่ดีกำลังรอคุณอยู่